ใครเป็น buddy หนูนะ เลิศ
เอาไปโชว์ได้ของหนูแน่นอน
พี่มีเกมมาให้เล่นเกมหนึ่งให้หนูจับ buddy กัน4คนแล้วก็ให้คิดลุคของกันและกันโดยห้ามบอกสะดวกไหม
สะดวก Thursday Say Hi
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อจิ๊กซอว์ค่ะ
จีน่าค่ะ อาบเกลค่ะ จุนค่ะ
ไปค่ะทุกคนหนูคิดไปแล้วว่าเพื่อนหนูจะใส่อะไร หวานนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นคนแต่งตัวแบบว่า cool นิดนึงค่ะ cool cool ไม่ใช่หนาวนะคะ cool cool เท่นะคะ ชิคมากชิคกระด้าวหนูบอกเลยว่าเพื่อนต้องดีใจแน่
เราไม่รู้นะคะว่าจีน่าใส่เสื้อผ้าแบบไหน จริงๆจีน่าเป็นคนที่สวยมาก แต่งตัวแบบสาวลุคแบบเท่ๆ แต่ลุคที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะให้จีน่าแต่งแบบนั้น แต่เราแอบเห็นในตะกร้าเครื่องแล้วนะคะว่าที่จะปั่นนิดนึง
นี่นะคะเราจับฉลากนะคะได้จิ๊กซอว์ทุกคนโอ้คือเราแบบเห็นแต่เขาแบบใส่แบบแนวหวานๆใช่ปะเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนลุคให้ไปดูกัน
ทุกคนเราได้จุนจ้านะคะเพลงนี้นะคะทุกคน
ได้เนาะเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะ
ความสวยนะคะ 4.23 ค่ะ
ปกติเราแต่งตัวลุคอะไรคะ
หนูบอกเลยว่าเพื่อนต้องดีใจแน่
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ว่าของหนูนะคะ9เต็ม10เลยค่ะเพราะปกติหนูไม่ได้แต่งตัวสไตล์นี้นะคะ ปกติหนูจะแต่งแบบแนวเท่ไปเลยแต่แบบนี้น่ารักนะคะ
หนูให้9เต็ม10รวมคือแบบหนูไม่เคยแต่งโทนนี้จริงๆ มันรู้สึกแปลกใหม่นะ แต่มันก็โอเคทุกคนมันแบบเอ้ยมันได้ยาก
หนูให้ลุคนี้นะคะ8เต็ม10นะคะ คิดว่ามันก็โอเคนะคะ